ท้องสี่เดือนกว่าพี่น้องน้องตักห้องไว้ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพันค่ะหนึ่งร้อยกิโลส่งฟรีค่ะ
นี่ค่าส่งกับพันเจ็ดแล้วเด้
พันเจ็ดค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านนะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้องนะครับเที่ยงนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ มาเปิดราคางัวนะครับให้สาวตักครับพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่กับสาวตักคนสวยครับพี่น้องนะครับอยู่กับงัวแดงๆพี่น้อง บรรยากาศเที่ยงตรงเลยน้องตัก
ตรงเป๊ะค่ะ
เป็นไงอากาศ
ฮ้อนค่ะ
<laughs> ว่าเป็นเตาอบพี่น้องนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้องมีรถไฟทองมาฝากพี่น้องพี่น้องเบื้องลำโตยาวๆ <laughs> เม็ดสีแดงๆนะครับตัวนี้เพิ่นท้องแล้วพี่น้องท้องสี่เดือนกว่าแล้วน้องตักเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้ครับท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับงวดตัวแรกมีมีมาฝากพี่น้องสองตัว
สองโตค่ะ
ประกันทองทั้งสองครับพี่น้องพูนตัวหนึ่งอยู่ใหญ่พูนพี่น้อง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวไปทีละตัวเอาตัวแรกก่อนตัวนี้นะครับทองสี่เดือนกว่าประกันทอง
ประกันท้องค่ะ อัลตราซาวด์เรียบร้อย
ท้าย ท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบ
แม่นค่ะ
อ่ะเปิดราคาได้น้องตัก
ห้าหมื่นสามพันค่ะ
ห้าหมื่นสามพี่น้องเอาห้าหมื่นสามครับพี่น้องลำโตยาวอันลาดฟังรถไฟเนาะ
ยาวค่ะ เม็ดสีแดงแป๊ดเลยค่ะ
เม็ดสีแดงงามหนังหนาพี่น้องประกันทองน้องตักเนาะ
ประกันท้องค่ะ
ประกันค้าทุกค้าถอน
ขาทกขาถอนสิบห้ามื้อค่ะ
สิบห้าวันพี่น้องนะครับน้องตักเพิ่นห้องไว้ห้าสิบสามพี่น้องว่าทองแล้วนี่ทองสี่เดือนกว่า
ค่ะ
ตอนนี้ผสมโตมาเนาะ
ผสมโตมากค่ะ
สมโตบามันมานะครับพี่น้องนะครับ นี่เม็ดสีแดงๆนะพี่น้องโอ้เหลือบกัดเพิ่นอยู่ท้องเพิ่นอ่ะเบื้องหน้าตาเพิ่นอ่ะลูกโชว์หน้าแน่ยังกินหญ้าอยู่ <laughs> จมูกสีดำบ่สีกบ่แหวงครับพี่น้องเอ้าหูนี่นะครับเขานี่น้อยอ่ะขีบเล็บพี่น้อง ประกันขาถกขาถอนประกันทอง นะครับหนอกใหญ่ๆขวัญจับอยู่หมองนั่งทับนะครับ อ่ะน้ำลางพี่น้องน้ำลางล่ามไปหอดนมนะครับนมสีเต่าบ่มีติง งัวลูกสองในท้องเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เหลือบเหลือบกัดกินเพิ่นพี่น้องเลือดซะเลย <laughs> หูพี่น้องจับได้ใบได้น้องตัก
แม่นค่ะ
นี่เบื้องท้ายครับ
งัวหูค่ะ
เพศสีดำพ่วงหางดำ นะครับลูกที่สองในท้องพี่น้องลำโตยาวๆอัดหลัด เขียดกระห้องพี่น้องเขากระง่ามเอานี่เบื้องส่วนท้าย ชัดๆไปเลย
แผ่นหลังกว้างๆค่ะ
บอน้องตัก
กว้างค่ะ
กว้างซ้ำใด
โอ้ย กว้างเติบอยู่ได้พุ่นนะ
โอ้ยหนังหนังหนาดีเนาะ
<laughs>
นี่ครับ นี่เด้ออ๋อมีติงติงหนึ่งฝั่งขวาน้องตัก
ค่ะ
นุ่มสีเต่ามีติงฝั่งขวาติงหนึ่งนะพี่น้องนิดหน่อยซัมเม็ดได้ครับ นะครับเอาพี่น้องชัดๆไปเลย โอ้ครับตาหลังพี่น้องเอ้ย เม็ดสีเนาะ
เม็ดสีค่ะเหลี่ยมเมาๆค่ะ แห้งถึกแดดแห้งเหลี่ยมดีค่ะ
โอ้ยตาหลังพี่น้องเอาหู ลำโตเง่าอันหลาดพี่น้องเมืองหลดเอา นี่ครับ ห้าหมื่นสามพันครับต่อรองได้
ค่ะ
งัวโตแหลกครับประกันทองสี่เดือนกว่า
แม่นค่ะ
สมโตบามันมานะครับเนาะ
ผสมโตมากค่ะ
หูหลายคนกับงัวพี่น้องเบิ้ง นะครับผู้ใดงามกว่ากัน
งัวค่ะ
โอ้อันซ่อนอันซ่อนพี่น้องนะครับ เอาลำตัวยาวๆหัวตัวแรกนะครับเอากีบเล็บเพิ่นนะครับเบิ้งชัดๆไปเลยนุ่มนี่ครับพี่น้อง นุ่มสีเต่านะครับพี่จ่าให้เบิ้งเด้อเพิ่นบ่เตะดอก นี่นุ่มสีเต่ามีติงหน่อยเห็นบ่พี่น้อง มันก็หูแห่งตัก
หู้ค่ะงัวหู้ค่ะ เป็นตาเลี้ยงค่ะ
อู้เบิ้งหนังหนาๆพี่นี่คือว่าหนาหนังหนา ควันจับอยู่หมองนังทับหนอกใหญ่ นะครับ
เพิ่นสิหลับแล้วค่ะ
หืม ก็หูอะไรอะไรบู๊อะไรใหญ่เนาะ
<laughs> สิหลับแล้ว ค่ะ
แต่ว่าลำโตมันยาวเด้อพี่น้องหัวสิ
ลำโตยาวค่ะ
ยาวนะครับเม็ดสีงาม
หนังหนาเม็ดสีงามค่ะ
ที่สำคัญประกันทอง
ประกันท้องราคานี่ประกันท้องเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
สืบไปแล้วบ่ต้องรุ่นว่าทองบ่ทองเนาะ
บ่ต้องลุ้นว่ามันสิขึ้นยามใดบ่ต้อง <laughs> แม่นค่ะ
บ่ต้องไปเสียค่าสมอีก หาแต่มือคอดอย่างเดียว
แม่นค่ะ
ทองสี่เดือนกว่าพี่น้องน้องตักห้องไว้ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพันค่ะ หนึ่งร้อยกิโลส่งฟรีค่ะ
นี่ ค่าส่งกับพันเจ็ดอะเด้
พันเจ็ดค่ะ
อ่ะพี่น้องท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับหัวลูกที่สองในท้อง นี่พี่น้องสดใสเนาะเม็ดสีงาม
แม่นค่ะ
เบิ่งฟังนี่พี่น้องอู้งามงาม นะครับหูพร้อมเชื่องพร้อม กินเก่งบ่เก่งเบิ่งหยานึงติดปากเพิ่นอยู่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นให้เจ้าของเพิ่นอ่านั่นนะครับจับนะครับเพิ่นอาจจะยืนคอยเด้อพี่น้องนี่ อาจจะบ่เสมอพื้นบ่เสมอนะครับอ่ะหัวตัวแรกห้าหมื่น
ค่ะ สามพัน
สามพันต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้ค่ะ
อ่ะจับมันชูหัวโชว์แน่สิจบแล้ว
เอาน้องสู้หัวนะ
มันยืนมันยืนบ่เสมอพี่น้องลำตัวยาวๆต่อไปครับไปเบิ่งงัวประกันทองตัวที่สองน้องตักเนาะ
ค่ะ
ตัวที่สองครับพี่น้องนะครับงัวประกันทองสามเดือนกว่าๆนะครับนี่น้องตักมันยืนอยู่กับงัวพี่น้อง
ค่ะ ทางนั้นมันแคบค่ะ มันยืนบ่ได้ค่ะ
มันแคบไปได้พี่น้องนะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับ
แม่นค่ะ
ทองครับเจ้ามาด้วยนะครับได้สามเดือนกว่าๆนะครับเปิดราคาในน้องตัก
หกหมื่นสองพันค่ะ
หกหมื่นสองครับพี่น้องงัวตัวที่สอง หกหมื่นสองพันเรียมตัวงามพี่น้องงัวตัวนี้ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ เคยดูกับสองเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวที่สามนี่ทองประกันทอง
ตัวที่สามในคอ
นะครับพี่น้องท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับ น้องตักเป็นห้องไว้หกหมื่นสองต่อรองได้
ค่ะ
ใหญ่เด้อพี่น้องเด้องวดนี้ร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นทองครับนี่ครับเจ้ามาลุ่ยนะครับ เอส เค ห้าเก้าสี่ครับ วันที่ผสม วันที่หนึ่งพฤษภาคมหกหากำหนดคลอดสี่กุมภาพันธ์หกหกครับมีใบมีหลอดครบนะครับตรวจทองเรียบร้อยน้องตักเนาะ
อัลตราซาวด์เรียบร้อยค่ะ ประกันท้องให้ค่ะ
ประกันทองให้ครับ
แม่นค่ะ
หกหมื่นสองพี่น้องตัวใหญ่สิ งัวประกันทองนะครับพี่น้องนี่ครับเบิ้งส่วนท้ายเพิ่นพี่น้องเพจสีดำนะครับข้างๆกระดำแต่ดำบ่เข้มปานใดพี่น้อง นะครับตาหลังกว้างๆนะครับอาพ่วงหางสีดำ นุ่มสีเต่าครับบ่มีติ่งลูกสีสามในทองประกันทองครับพี่น้องมือนี่เป็นงัวโตที่สองครับ กับบรรยากาศนะครับตรงไห้ตรงหน้าครับพี่น้องเขากำลังเขียวนะครับ เขียวหญ้าหรือเขียวเขาตัก
เคี้ยวหญ้าค่ะ
<laughs> เอาหกสิบสองพี่น้องต่อรองได้ครับหันแต่กลมาหาพี่จ่าได้พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้ออ่ะเบิ่งชัดๆไปเลยนะครับ ประกันค่าทุกค่าถอนประกันส่งสุดส่งจมครับพี่น้อง นะครับ ตัวที่สองของเที่ยงนี่พี่น้องบรรยากาศร้อนๆครับ เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดดพี่น้องเอ้ยนะครับทางจังหวัดอำนาจ
ตัวยาวๆ
ฮะ
ตัวมันยาวเนาะ
ลำตัวยาวอีกแล้วบ่
ลำตัวยาวแม่น
อ่ะลำตัวยาวเป็นว่านะครับ จมูกเพิ่นสีดำเสือกกับเขาน้อยนึงตามภาพได้พี่น้องนะครับ ขอบหูคลิปหูดำเป็นงัวสไตล์บรามันผสมงัวไทยใหญ่ นะครับอ่ะตรงสะดือเพิ่นเนาะห้อยเชือกบาดเป็นบ่
ค่ะ
ตลอกน้อยนึงพี่น้องกำลังแห้งนี่ครับพี่น้อง ลำตัวยาวๆน้องตักเนาะ
แม่นค่ะลำตัวยาวค่ะ
หนังหนาพี่น้องนะครับอ่างลึก ลูกที่สามในทองประกันทองครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อประกันค่าทุกค่าทอนสิบห้าหมื่นเนาะ
ประกันสิบห้ามื้อค่ะ
ทองครับอ่านี่ครับพี่น้องเจ้ามารวยเด้อพี่น้องเด้อได้สามเดือนกว่าๆนะครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาหาน้องตักครับมีตรงสะดือเพิ่นเนาะ
ค่ะ เป็นห้อยเสือกค่ะ
อ่าเพิ่นห้อยเชือกน้อยนึงพี่น้องนี่ครับ ห้อยเชือกตลอกบาดน้อยนึงตรงสะดือเพิ่นจังนั้นก็แห้งพี่น้องนะครับ ส่วนถ่าย จมูกกับเชือกเขาน้อยนึงตามภาพเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับกรอบหูคลิปหูดำ เบิ่งชัดๆไปเลย นะครับนี่จมูกเพิ่นเชือกเขาตามภาพนะครับแต่เขาบ่ลึกปานใด ประกันทองน้องตักเนาะ
ประกันท้องค่ะ
โตที่สองครับพี่น้องนะครับสนใจกระโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ กับสาวตักครับพื้นที่อาจจะคับแคบได้อพี่น้องนะครับ
คับแคบค่ะ
<laughs> พี่จายางออมบ่ได้เพราะว่า
เมืองเมืองค่ะเพิ่นยืนยาวแล้วลำตัวยาวค่ะลำตัวใหญ่
มัน โอ้ยลำโตพี่น้องเบิ่งในผลใหญ่ เป็นยางโซ่นะครับ ลูกที่สามในท้อง
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องเบิ่งทายางเพิ่นได้ไร เบิดพาวเวอร์ระบาดนี่ นะครับ สำหรับงัวตัวที่สองน้องตักเนาะ
ค่ะ
ยิ้มเปื่อยๆนะครับหกหมื่นสองมันวะ
แม่นค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้พี่น้องนะครับตัวใหญ่ๆหนังหนาๆลำตัวยาวๆนะครับทองนี่ละ สามเดือนกว่าพี่น้องนะครับพี่จ้าก็ต้องตักห่อนไลพี่น้องก็ยิ้มกันเปื่อยๆอยู่ <laughs> อ่ะนะครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับสนใจงัวตัวใดก็โทรมาหาน้องตักกันเลยพี่น้องมาต่อรองราคาเอา
ค่ะ ค่ะ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลทุกโตนะครับ
แม่นค่ะ
ประกันค่าทุกค่าทอนให้ทุกโต
ประกันค่าทกค่าถอนให้ทุกตัวสิบห้ามื้อค่ะ
สิบ สิบห้าหมื่นครับประกันทองทุกโต
ประกันท้องทุกตัวพร้อมค่ะ
ตรวจทองเรียบร้อยพร้อมพี่น้องนะครับตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้กับงวดตัวสุดท้ายนะครับหกหมื่นสองพันถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ ลูกที่สามในทองครับ
ค่ะตัวใหญ่ๆนะนะ
ก็มีตรง ครับก็มีกันจมูกเพิ่นเชือกเขานั่นนึงครับตรงสะดือเพิ่นไอ้
แม่นค่ะ
ห้อยถลอกเชือกน้อยนึงสองจุดพี่น้องนะครับ
แม่นค่ะ
บ่ได้เป็นไอ้ จุดใหญ่บันไดนะครับตามตามที่พี่จ้าบอกให้ฟัง นะครับสำหรับเที่ยงนี้น้องตักเนาะ
ค่ะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ